สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไอบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าช่วงเช้านะคะ กับบรรยากาศวันพุธค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เน้นเป็นงานแบรนด์ไปเลยแล้วกันคุณลูกค้าค่ะ ได้งานแบรนด์ด้วย แล้วก็เน้นเป็นกางเกงด้วยนะ เน้นเป็นท่อนล่างไว้ก่อนนะคะสำหรับช่วงเช้าของเรานะคะ หมวดนี้รายการนี้คุณลูกค้าขาเป็นกางเกงผ้าคอตตอน เน้นแบบว่าเป็นงานรวมแบรนด์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีแบรนด์อะไรบ้างนะคะ ว่าเป็นทรงแบบไหนสไตล์ยังไงนะ เอาง่ายๆคุณลูกค้าขาเป็นยี่ห้อล้วน เป็นแบรนด์ล้วน เป็นยี่ห้อล้วนนะคะ แล้วก็เน้นเป็นเนื้อผ้าที่คุณลูกค้าตามหาอยู่หรือเปล่า กับกางเกงผ้าคอตตอน เน้นเป็นงานแบรนด์ล้วนนะจ๊ะ ราคาค่ะ คุณลูกค้าคะราคา หนึ่งหมื่น บาทนะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโล จำนวนชิ้นเนี่ยขออนุญาตประมาณการค่ะ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ หนึ่งร้อย บาทนะจ๊ะ คุ้มกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คุ้มมากๆเลยคุณลูกค้าค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ เดี๋ยวรอพนักงานขึ้นไม้แขวนสักกับคู่นะ คุณลูกค้าค่ะ เรื่องโทนสีนะ เท่าที่แบบว่าดูแวบๆ น่าจะเป็นแบบว่าโทนสีที่สุภาพ แล้วก็เน้นเป็นเนื้อผ้าคอตตอนด้วยนะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คอมเมนต์เข้ามารัวๆ อยากได้งานแบรนด์ล้วน อยากได้งานยี่ห้อล้วน ไม่ต้องไปลุ้นเลยสำหรับกระสอบนี้ว่ามีแบรนด์อะไรบ้าง ยี่ห้ออะไรบ้าง คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้สุดคุ้มสุดประหยัด แล้วก็งาน ไอ ที ของเรานะคะ บริษัทบัคของเราตู้ล่าสุดนำเข้ามา เริ่มต้นที่ราคา หนึ่งพัน บาท ลองได้ test ได้ sample ได้นะคะ เหมาะมากสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่อยากเอาไปขายก็ได้ ใส่เองก็ได้ เอาไปลองก็ได้ คุณลูกค้าคะสำหรับงาน ไอ ที ของเรานะคะ
ตัวแรกเป็นรีวาย
รีวายค่ะ ตัวแรกเลยนะจ๊ะ คุณลูกค้าขา รีวาย แอลขออนุญาตดูทรงขา ตัวนี้จะเป็นกระบอกแบบทรงตรงค่ะ ตัวนี้เป็นรีวาย คุณลูกค้าขา รีวายสีสวย ต้นทุนหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต้นทุนหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ตัวนี้เป็นรีวาย ตัวนี้เป็นงานคุณผู้ชาย หลักๆจะเป็นงานคุณผู้ชายนะ เดี๋ยวเราเรามาดูกันนะคะ อ่ะกล้อง อ่ะพบดูกล้องให้พี่หน่อย งานผู้ชายนะคะ คุณลูกค้าค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ
เห็นครับ
เห็นประมาณไหน ครึ่งตัว
เห็นครึ่งตัวครับ
เอาให้เห็น เอาให้เห็นเต็มตัว
นิดนึงครับ โอเคครับ
อ่า โอเค เอาให้เห็นเต็มตัวนะ เห็นพี่ประมาณไหนคะ ได้อยู่ใช่ไหม
ที่เต็มตัวครับ
โอเคค่ะ ไปต่อไม่รอเลยแล้วกัน ตัวแรกรีวายค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวแรกรีวาย ตัวที่สองแรงเลอร์ป๊าดแรงเลอร์ ตัวนี้ทรงสวยสไตล์ได้ แล้วเป็นกระเป๋าผ้า และเป็นเนื้อผ้าคอตตอน ไม่บางเกินไป ไม่หนาเกินไป คุณลูกค้าค่ะสวยเลย ผ้าคอตตอน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นิดนึงนะ ขออนุญาตดูไซส์ ไซส์เท่าไหร่เอ่ย น่าจะไซส์ประมาณเกือบ สี่สี่เท่าไหร่คุณพี่ใหญ่นิดนึงค่ะเป็นเป็นผู้ชายไซส์ตัวใหญ่ๆนิดนึง อ่ะไปต่อ Ralph Lauren จ้ะตัวนี้จะเป็นงานแบรนด์ล้วนยี่ห้อล้วนคุณลูกค้าขาแบรนด์ที่คุณลูกค้าตามหาอยู่หรือเปล่าสวยๆตัวนี้เป็นอ่าโปโล Ralph Lauren นะคะสวยๆสีดำหลักๆจะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนคอตตอนนะคุณลูกค้าค่ะเป็นคอตตอนอุ้ยตัวนี้สีดำใหม่มาก สวัสดีคุณลูกค้าสิบที่นั่งช่วงเช้าๆกับงานแบรนด์ล้วนยี่ห้อล้วนมาทางนี้แอลเอางานแบรนด์ล้วนมาฝากแล้วก็เกรด A แล้วก็เนื้อผ้าคอตตอนด้วยมาทางนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะราคา หนึ่งหมื่น บาทยี่ห้อทุกตัว ยี่ห้อทุกตัวแบรนด์ทุกตัวอ่าเดี๋ยวอันไหนที่ไม่ใช่แบรนด์บอกพี่ด้วยนางจ๋าเดี๋ยวไลฟ์นี้พี่ไม่ผ่านนะขออนุญาตเอาให้คุณลูกค้าดูทุกตัวไลฟ์นี้เอาทุกตัวเด้อลูกค้าค่ะไปต่อที่ ซี เค Calvin Klein ค่ะ ซี เค Calvin Klein ค่ะคุณลูกค้าค่ะโทนสีสวยเลย ได้เลยเรียบเรียบสีสวยค่ะโทนสีประมาณนี้ค่ะ ซี เค นะจ๊ะไปต่อที่ ซี เค Calvin Klein ค่ะคุณลูกค้าค่ะสีดำสีดำเนื้อผ้าคอตตอนค่ะคุณลูกค้าขาทรงขาเป็นทรงขากระบอกเล็กๆนิดหนึ่งนะคะใส่ง่ายยิ่งเป็นงานแบรนด์แล้วคุณลูกค้าขาสวยเลยไปต่อที่รีวายจ้ะ ตัวนี้เป็นของรีวาย ตัวนี้เป็นของรีวายเป็นงานคุณผู้ชายนะคุณลูกค้าขาบางตัวนะคะคุณผู้หญิงก็สามารถสวมใส่ด้วยกันได้นะคะสวยๆกันเลยค่ะรีวายจ้ะไปต่อทอมมี่ค่ะไซส์ใหญ่นิดนึงสำหรับทอมมี่ตัวนี้นะคะ ทอมมี่ค่ะนี่ทอมมี่นะคะทอมมี่ไซส์ใหญ่ๆนิดนึงนะไซส์ประมาณนี้จ้ะ สวยๆเลยทอมมี่นะคะเป็นเนื้อผ้าคอตตอนนะคะสุดคุ้มสุดประหยัดบอกเลยบอกเลยช่วงเช้าๆโคลัมเบีย นี่โคลัมเบียค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นของโคลัมเบียนะคะสวยๆสีเขียวค่ะเน้นเป็นกระเป๋าข้างรีวายอีกสักหนึ่งตัวรีวายอีกสักหนึ่งตัวค่ะออกสีกลมๆผสมดำนิดนึงค่ะสวยๆเลยเป็นทรงตรงค่ะกับแบรนด์รีวายจ้า
น่าจะเป็นแบรนด์บ้านเขาแคป
อาจจะมีเป็นแบรนด์โซนบ้านเขาบ้างนะคะเป็นของแคปนะคะ ด้านหน้าด้านหลังเน้นเป็นเนื้อผ้าคอตตอน
อันนี้ก็เป็นแบรนด์บ้าน
อ่าเหมือนกันค่ะคุณลูกค้าค่ะอาจจะมีบ้างนะจ๊ะแต่ก็ใหม่เนาะใหม่สะอาดมาเลยสวยๆกันเลยอ่าคุณลูกค้าเจ็ดท่านนะตอนนี้รายการหมวดนี้ เน้นย้ำที่น้ำหนักสี่สิบห้ากิโลราคา หนึ่งหมื่น บาทได้แบรนด์ทุกตัวนะเมื่อสักครู่เนี่ยเจอไปสองตัวนะคะที่เป็นแบรนด์ไม่รู้จักนะคะเดี๋ยวให้คุณลูกค้าไปดูอีกทีหนึ่งสำหรับเรื่องแบรนด์ไปต่อที่ Wrangler จ้ะไปต่อที่ Wrangler ตัวนี้จะเป็นทรงขาแบบออกขากระดิ่งนิดนึงค่ะคุณลูกค้าขาแบบนี้ก็ได้ รีวายรีวายทรงขาเป็นทรงขากระบอกเล็กค่ะ กระบอกเล็กค่ะ แล้วก็เป็นโทนสีม่วง รีวายจ้ะคุณลูกค้าขารีวายรีวายสวยเลย ข้อดีของงาน ไอ ที ค่ะ คุณลูกค้าสิบท่านนะตอนนี้ ได้งานรวม หมายถึงว่า งานญี่ปุ่นงานอเมริกา แล้วก็ไซส์รวมทรงรวมสไตล์รวมด้วยนะจ๊ะรีวายเด้อทอมมี่สีดำคมมากหล่อเลย ตัวนี้เป็นของทอมมี่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะทอมมี่สวยๆไซส์ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะ ไซส์ของคนไทยทั่วๆไป ไปต่อที่ลีจ้ะ ตัวนี้เป็นของลีค่ะ ลีมีมา ลีมีมา รีวายมีมา ทอมมี่มีมานะคะ คุณลูกค้าค่ะแบรนด์เยอะนะ ไปต่อที่ทอมมี่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นของทอมมี่ไลท์นี้นะ เดี๋ยวใจดีนะ ไม่ผ่านสักตัวนะ สวัสดีคุณลูกค้าสิบท่านสิบเอ็ดท่านสิบสองท่าน เข้ามาแล้วขอหัวใจรัวๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด บริษัทบัคของเราไม่หยุดสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่หยุดนะคะ สามารถเข้ามาดูหน้างานได้นะจ๊ะ เปิดทุกวันเด้อคุณลูกค้าค่ะดิกกี้ค่ะ ไม่มีวันหยุดจ้าเข้ามาดูก่อนก็ได้นะคะสำหรับวันจันทร์นะจ๊ะ <laughs> Hollister จ้ะตัวนี้เป็นของ Hollister ตัวนี้จะเป็นทรงขาแบบขาเดรฟจ๋าๆค่ะ Hollister แล้วทรงเอวของเขาเป็นเอวยางยืด เป็นขาจ้ำค่ะคุณลูกค้าขา Hollister สวยๆนะคะ ขาจ้ำอุ้ยสวยสวยแท้เป็นขาจ้ำด้วย Dickies Dickies คุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นของ Dickies Dickies แปดเจ็ดสี่นี่ Dickies แปดเจ็ดสี่ เนื้อผ้าที่แอลหยิบขึ้นมายังเป็นเนื้อผ้า cotton จะเป็น cotton บาง cotton หนานะ คุณลูกค้าค่ะประปนกันไปนะจ๊ะ ไปต่อที่รีวายจ้ะ ตัวนี้เป็นของรีวาย รีวายสวยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ โทนสีก็จะเป็นแบบโทนสีน้ำตาล สีน้ำเงินนะคะ เท่าที่เจอนะคะ สีอ่อนๆนะ ไปต่อที่ Dickies ค่ะ เป็นทรงขากระบอกตรงค่ะ ทอมมี่ ทอมมี่สีแดงค่ะ ตัวนี้เป็นของทอมมี่สีแดงค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สีแดงเข้มๆนะคะ โอ้โห ตัวนี้สีแดงสวยเลย ความยาวของขาน่าจะเป็นประมาณคนร้อยหกสิบร้อยห้าสิบใส่ได้ Wrangler อีกสักหนึ่งตัวขอคนตัวใหญ่ๆค่ะ คุณลูกค้าขาตัวนี้เป็นของ Wrangler จ้า เป็นทรงขาแบบเดรฟจ๋าๆนะ Dickies ค่ะ ตัวนี้เป็นของ Dickies ค่ะ คุณลูกค้าขา Dickies สวยๆนะจ๊ะอู้แบรนด์รัวแบรนด์รัว เพราะว่าของเขาเป็นแบรนด์ล้วน เป็นงานยี่ห้อล้วนค่ะ คุณลูกค้าขาไปต่อที่ Wrangler นะ Wrangler ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าออกคล้ายๆกับเวฟปอยนะ เป็นทรงกระเป๋าข้าง กระเป๋าจะเยอะๆค่ะ เป็นแบรนด์ของ Wrangler F ได้ F เลย เอาได้เอาเลยกับราคา หนึ่งหมื่น บาท คุณลูกค้าขาสนใจอย่ารอช้านะจ๊ะ ได้ตามรีวิวทั้งหมดเลย หรือจะเป็นสายลุ้นค่ะ เอากระสอบใหม่ไปเปิดเอง ไปลุ้นเองก็ได้ ตัวนี้เป็นของทอมมี่จ้า ซี เค Calvin Klein ค่ะ คุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นของ ซี เค Calvin Klein นะจ๊ะ อันที่เราไม่เจอแบรนด์อ่าที่เราไม่ไม่รู้จักไม่ถนัดมีสองตัวเนาะ
ตอนนี้
ณณตอนนี้มีสองตัวก่อนนะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวไปเรื่อยๆ ซี เค ค่ะ ไปต่อที่ ซี เค Calvin Klein ค่ะ คุณลูกค้าค่ะตัวนี้นะจ๊ะ รีวายสีเขียวเหนียวซับจ้ะ ตัวนี้เป็นของรีวายสีเขียวเหนียวซับ แบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ขึ้นห้างสนใจนะค่าขนส่งกระสอบนี้จะอยู่ประมาณการ คุณลูกค้าขา แปดสิบถึงสามร้อย บาทนะจ๊ะ สามารถจ่ายปลายทางได้สำหรับค่าขนส่ง ดิกกี้สีดำสวยๆค่ะ ออกเป็นแฟชั่นเป็นทรงกระเป๋าข้างค่ะ Wrangler ค่ะ Wrangler ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สีเขียวอ่อนๆนะคะ เป็นทรงกระเป๋าข้าง ทรงตรง ความยาวของขา ประมาณการคนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใส่ได้ ไซส์ประมาณไซส์ S ค่ะ Hollister ค่ะ ตัวนี้เป็นของ Hollister จ้า ป้าก็สวยแท้ ตัวนี้แบบหล่อเข้มมาก ออกโทนสีดำนิดนึง คุณลูกค้าค่ะ Hollister ตัวนี้นะจ๊ะ รีวายค่ะ ตัวนี้เป็นของรีวายค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ขออนุญาตโชว์ป้ายตรงนี้นะ ตัวนี้เป็นของรีวายค่ะ แต่สำหรับเรื่องแบรนด์แท้ไม่แท้ตัวนี้ไม่ได้การันตีนะ คุณลูกค้าค่ะนะ ให้คุณลูกค้าไปดูอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ไปต่อ ตัวนี้เป็นของลีค่ะ ลีป้ายแน่นๆ บางทีถ้าถ้าแอลโชว์ตรงนี้หรือว่าจะโชว์เป็นด้านข้างตรงนี้ ขออภัยคุณลูกค้าด้วย เนื่องจากเวลาเขาหนีบมานะคุณลูกค้ามันจะดูป้ายตรงนี้ยากนะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของลีจ้า สองกระสอบได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาท ได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราเลยทันที วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ค่ะ คุณลูกค้าขาเหลือไม่กี่วัน สามารถนับย้อนหลังได้เลยนะคะ สิ้นเดือนคุณลูกค้าขาอย่าลืมใช้สิทธิโปรโมชั่นโปรราคาพิเศษสำหรับคุณลูกค้าที่เป็นสมาชิกด้วยนะจ๊ะ ซี เค Calvin Klein จ้า Wrangler สวยๆจากคุณพี่ขา Wrangler สวยๆค่ะ เอาไปยี่ห้อสโตยิบขึ้นมากกับแบรนด์แบรนด์ยี่หลี Wrangler อีกสักหนึ่งตัวตัวนี้ใหญ่นิดนึงนะ คุณลูกค้าขา Wrangler สวยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวอาจจะพยายามโชว์ป้ายให้ดูด้วย เร็วยังไงหรือช้าเกินไปยังไงแจ้งเข้ามาได้นะจ๊ะ Wrangler จ้า คุณลูกค้าขา Wrangler สวยๆค่ะ Hollister จ้ะ ตัวนี้เป็นของ Hollister ค่ะ ทรงขาแบบกระบอกเล็กๆนะจ๊ะ รีวายห้าหนึ่งสี่ค่ะ ตัวนี้เป็นของรีวายห้าหนึ่งสี่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ออกโทนสีแบบดำๆนิดหนึ่งนะจ๊ะ รีวายสี่อ่าห้าสี่หนึ่งค่ะ รีวายห้าสี่หนึ่งค่ะ อู้สวยอ่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไซส์ใหญ่ๆนิดนึงนะสำหรับรีวาย ทอมมี่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นของทอมมี่ ไซส์ประมาณสามสิบสองค่ะ ทอมมี่ ไซส์สามสิบสอง ไซส์คนไทยเลยอ่ะคุณพี่ อ่าตัวนี้อาจจะมีเป็นแบรนด์โซนบ้านเขาบ้างนะ คุณลูกค้าขาเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ ชอบกระสอบรีวิว พิมพ์คำว่า F หรือ ซี เอฟ ได้เลยคุณลูกค้าขาได้ตามที่ L รีวิวทั้งหมดนี้เลยนะจ๊ะอุ้ยรีวายห้าหนึ่งสามค่ะ ไซส์ประมาณสามสิบค่ะรีวายอู้สวยอะเป็นทรงขากระบอกเล็กๆ จะเดฟก็ได้ จะกระบอกเล็กก็ได้ แล้วเป็นแบบแบรนด์รีวายด้วยอู้ยี่ห้อมาเลยคุณลูกค้าค่ะห้าหนึ่งสามรีวายห้าหนึ่งหนึ่งใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้หาศูนย์หนึ่งแล้วคุณลูกค้าค่ะรีวายห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ สวยเลยไซส์ได้สไตล์ได้นะจ๊ะ
สอบถามมาโปรราคาพิเศษใช้รายการนี้ได้ไหมลดเท่าไหร่
อ่าคุณพี่คะถ้าโปรตัวนี้ คุณพี่ตังตังจ๋าโปรตัวนี้อ่าไม่ได้อ่าร่วมรายการกับราคาพิเศษนะคะ ราคาพิเศษของเราจะแยกอีกอ่าอีกประเภทหนึ่งนะจ๊ะคุณพี่คะอันนั้นสิบรายการเนาะที่เราจัดโปรนะจ๊ะคุณพี่ต่างๆจ๋าอ่ะไปต่อตัวนี้ Dickies ค่ะ คุณพี่ค่ะ Dickies
กี่ตัวคะ
ตัวนี้อ่าเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยตัวค่ะ คุณพี่ค่ะราคา หนึ่งหมื่น บาท ตกต้นทุนต่อชิ้น หนึ่งร้อย บาทนะจ๊ะสี่สิบห้ากิโลนะคะคุณพี่ค่ะสี่สิบห้ากิโลแอลตีไปประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตัว ต้นทุนตัวหนึ่ง หนึ่งร้อย บาทจ้า Dickies ค่ะอ่าตัวนี้เป็นของ Dickies ค่ะ คุณพี่ค่ะ Dickies นะจ๊ะ คุณพี่ขาตัวนี้นะ ให้เน้นที่น้ำหนัก สี่สิบห้ากิโล เดี๋ยวไลฟ์นี้นะแอลเอาทุกตัว หยิบให้ดูทุกตัวเลยไม่ผ่าน ไม่ผ่านสักตัว แต่ตัวนี้จะเป็นแบรนด์โซนบ้านเขาบ้างนะ คุณพี่ขา นี่แบรนด์นี้นะ ประมาณ สี่ห้า ตัวที่เจอไปนะจ๊ะ โอ้มาเลยจ้ะรีวายให้นับใช่ไหมจ๊ะอ่าเดี๋ยวให้คุณพี่สิงห์นับให้รีวายค่ะรีวายสวยๆอู้เลิศรีวายจ้ะคุณพี่ค่ะ คุณพี่สิงห์เอาเป๊ะๆนะ ถ้าผิดยังไงไม่ขาดไม่เกินยังไง ขออภัยคุณลูกค้าด้วยถามพี่สิงห์ได้เลยว่ามีกี่ตัว เอาเด้อพี่สิงห์เด้อเอาเด้อเจ้าเด้ออ่ะมิ้นจ๋ารีวายอู้คุณพี่ขาที่สอบถามจำนวนชิ้นเข้ามา เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวหนูให้พี่ๆเขานับให้เลยนะคะ แล้วก็หารกับราคาให้เลยนะจ๊ะอู้ยรีวายตัวนี้เลิศ เป็นแฟชั่นเขาจะมีแบบด้านข้างเป็นแฟชั่นประมาณนี้เลย คุณพี่ที่สอบถามเข้ามาสำหรับเรื่องจำนวนชิ้นอย่าเพิ่งออกนะ คุณพี่ขาเดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะรีวายห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ ตัวนี้เป็นของรีวายห้าหนึ่งหนึ่งซื้อสองกระสอบได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาท คุณลูกค้าขาได้เป็นสมาชิกด้วยนะรีวายโอ้รีวายเยอะมากรีวายเยอะจริงรีวายเยอะมากค่ะ คุณพี่ขาเป็นทรงกระบอกเล็กๆนะจ๊ะเนื้อผ้านะคุณพี่ขาไอขอเน้นย้ำเรื่องเนื้อผ้านิดหนึ่งเนื้อผ้าตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าคอตตอน เนื้อผ้าคอตตอนทุกตัวจากคุณพี่ขานะคะสวยเลยรีวายโทนสีสวยเลยเรียบๆเลยรีวายค่ะคุณพี่รีวายค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็นทรงกระบอกแบบเล็กๆนิดนึงนะคะ ไม่ใหญ่เกินไปนะจ๊ะอันนี้เหมือนเดิมนะคุณพี่เป็นแบรนด์นี้นะทรงอ่าบ้านเขาสิบตัวยังคะมินเกือบเนาะเกือบจะสิบตัวแล้วนะ ถ้าเป็นตัวนี้นะ คุณพี่ขาเดี๋ยวไปดูแบรนด์อีกทีหนึ่งนะจ๊ะ Dickies ค่ะ คุณพี่ขาตัวนี้เป็นของ Dickies เป็นทรงขากระบอกทรงตรงนะจ๊ะ Dickies ค่ะ คุณพี่ค่ะ Dickies นะคะ เป็นทรงตรงนะคะ ไซส์ใหญ่นิดหนึ่งนะจ๊ะ น่าจะประมาณ สามสิบหก Dickies ค่ะ Dickies ค่ะ คุณพี่ขาเป็นทรงตรงนะคะ โทนสีสวยเลย Dickies นะจ๊ะ Dickies สักหนึ่งตัวค่ะ คุณพี่ขาความยาวของขานะคะ น่าจะประมาณความยาวประมาณห้าส่วนนะคะ หรือว่าจะเป็นขายาวของคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่าน เรื่องความยาวขึ้นอยู่กับความสูงของคุณลูกค้าแต่ละท่านนะคะ คุณพี่ขาแต่ว่าเท่าที่แอลดูก็จะเป็นประมาณห้าส่วนแล้วก็ขายาวเลยลงไปนะจ๊ะ Dickies ค่ะ ตัวนี้เป็นของ Dickies สวยเลยหนึ่งหมื่นบาท ราคาหนึ่งหมื่นบาท ได้แบรนด์ที่เจอเยอะๆ จะเป็นรีวายค่ะ คุณพี่ขาไนกี้สวยๆจ้าป๊าดไนกี้สวยๆค่ะ Wrangler เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ป้ายนิดหนึ่งจ้ะ ตัวนี้เป็นของ Wrangler ตัวนี้จะออกเป็นทรงผ้าคอตตอนผสมผ้าล่มอ่ะคุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นของ Wrangler นะจ๊ะ
ดี
ลีค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของลี ลีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบผ้ายับยับนิดนึงนะจ๊ะ ด้านหลังของแอลค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ให้ทุกตัวจริงๆ ให้ทุกกระตัวจริงๆ ไม่ได้หยิบออกไปเลย ชอบกระสอบนี้ F ได้ F เลยจ้ะสายลุ้นค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เอากระสอบใหม่ไปเปิดเองไปลุ้นเองก็ยังได้ หลักๆจะเน้นเป็นเนื้อผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนนะคะ คุณลูกค้าค่ะสวยเลยลีตัวนี้เลิศ
ลี
ลีค่ะ คุณพี่ ตัวนี้เป็นของลีนะจ๊ะ
แรง
Wrangler จ้ะ ตัวนี้เป็นของ Wrangler โอ้โห Wrangler ป้ายแบบแน่นๆมาเลยจ้ะ Wrangler นะจ๊ะ Wrangler ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้ก็เป็นของ Wrangler นะจ๊ะ เป็นทรงกระบอก อ่า ทรงตรงนะจ๊ะ Wrangler อีกสักหนึ่งตัวค่ะ คุณพี่ขา Wrangler นะจ๊ะ สวยๆกันเลยนะคะ อันนี้เป็นทรงค่ะกระบอกตรงนะจ๊ะ อ่า ตัวนี้เป็นของ Wrangler ค่ะ คุณพี่ขา Wrangler นะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คอมเมนต์เข้ามารัวๆ ชอบอ่ารีวิวนี้นะคะ กระสอบนี้ F ได้ F กันเลย อันนี้อะไรนะจ๊ะมิน Wrangler ค่ะ คุณพี่ขาแต่ป้ายเขาน่าจะอยู่ด้านในนะคะ ตัวนี้เป็น Wrangler ค่ะ
อ่า Dockers
Dockers ค่ะ ตัวนี้เป็นของ Dockers จ้า คุณพี่ค่ะ Dockers นะจ๊ะ
Dickies
Dickies ค่ะนี่ Dickies สีดำใหม่ๆ คมๆกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Dickies ค่ะ
Dockers
Dockers ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้ Dockers Tommy ค่ะ คุณพี่ขาตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Tommy นะจ๊ะ สวยเลย ได้หมดน่ะ คุณลูกค้าขาได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> สวยอะทรงได้สไตล์ได้ ทอมมี่ป้ายใหญ่มาก แน่นๆมาเลยจ้ะ คุณลูกค้าขาตัวนี้เป็นแบรนด์ของทอมมี่ โอ้โห สวยเนาะ ได้หมดเลยอะ คุณลูกค้า
อันนี้
อ่า กี่ตัวจ๊ะ ทั้งหมดราวนี้ไหม
ไม่ค่ะ
แค่ตัวนี้ อ่า ตัวนี้สีดำอาจจะมีวินแบรนด์โซนบ้านเขาบ้างค่ะ คุณพี่ค่ะ
Dockers ค่ะ
Dockers ค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Dockers นะจ๊ะ
รีวาย
รีวายจ้ะตัวนี้เป็นของรีวายค่ะคุณพี่ รีวายสีดำค่ะเป็นทรงกระบอกใหญ่ๆนิดนึงนะคะตัวนี้เป็นของรีวายทอมมี่ค่ะคุณพี่ขาตัวนี้เป็นของทอมมี่นะจ๊ะ สวยเลยอะ
ทอมมี่
ทอมมี่ค่ะตัวนี้เป็นของทอมมี่ นี่ทอมมี่นะจ๊ะ อ่า รีวายค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นของรีวายนะคะออกโทนแบบเทาๆนิดหนึ่งนะจ๊ะโทนสีนะที่เราเจอน้ำตาลสีดำสีเทาโทนสีที่สุภาพฉูดฉาดมีประมาณตัวสองตัวจะเจอแล้วก็แดงแดงสวยๆเลยคุณลูกค้าค่ะไปต่อที่รีวายห้าหนึ่งสองค่ะรีวายห้าหนึ่งสองตัวนี้จะเป็นสียีนฟอกนิดหนึ่งนะคะสียีนดำนะตัวนี้จะเป็นเนื้อยีนนะหลุดมาหนึ่งตัวนะจ๊ะ
ทอมมี่
ทอมมี่ค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นของทอมมี่เดี๋ยวแจ้งเรื่องจำนวนชิ้นอีกสักครั้งตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่น บาทนะน้ำหนักสี่สิบห้ากิโลจำนวนชิ้นที่ได้สำหรับกระสอบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะเก้าสิบสามตัวตกต้นทุนต่อตัวค่ะคุณพี่เท่าไหร่นะจ๊ะ มองเหลียวบ่เห็นค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดบาทหนึ่งร้อยเจ็ดบาทนะคะคุณพี่ที่สอบถามเข้ามานะจ๊ะได้เก้าสิบสามตัวนับขาดนับผิดยังไงคุณลูกค้าค่ะขออภัยคุณลูกค้าด้วยต้นทุนต่อชิ้นหนึ่งร้อยเจ็ดบาทนะจ๊ะไปต่อที่ดิกกี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะดิกกี้นะจ๊ะ แต่ว่าอันนี้เรานับเพียงประมาณการนะคุณพี่ค่ะดิกกี้ค่ะสีดำค่ะ ดิกกี้สวยๆค่ะ
ฮอลิเตอร์
ฮอลิเตอร์จ้าตัวนี้เป็นของฮอลิเตอร์ค่ะคุณพี่อุ้ยสวยเลยไหมใหม่ แบรนด์ดีด้วยคุณพี่เพราะของเขาเป็นแบรนด์ล้วนรีวายที่ไม่ใช่แบรนด์นะเอเจอไปประมาณเราให้สิบตัวนะมินเนาะประมาณการสิบตัวนะจ๊ะที่เป็นแบรนด์อาจจะไม่ไม่คุ้นเท่าไหร่นะคะขออภัยคุณลูกค้าด้วยห้ารีวายห้าสี่หนึ่งค่ะคุณพี่อุ้ยตัวสุดท้ายและท้ายสุดใจดีจริงๆรีวายให้เห็นอ่ารีวิวให้เห็นกันทุกตัวไปเลยสุดท้ายและท้ายสุดเป็นของรีวายจ้า ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดทุกท่านกับกางเกงผ้าคอตตอนและก็เน้นเป็นงานแบรนด์ทุกตัวค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับไลฟ์นี้นะจ๊ะแอลขอบคุณค่ะ